5 4 3 2 1 action
ตอนนี้เรามาถึงยังเกาะเชือกนะคะจากที่มาจากออส
สวัสดีค่ะก่อนสิ
ไม่ต้องสวัสดีแล้ว
เราต้องสวัสดีพร้อมๆกัน
เรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราดำน้ำ
ตลก
อันนี้เล่นตลกแล้ว
ที่เกาะอะไรมาคะ ถ้ำมรกตก็ตึงโป๊ะ ตอนนี้เรามาที่เกาะเชือก
กอดเชือก
ทำไมต่อ
จบ
เราจะมาให้อาหารปลา
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะโอ้ยถ่ายไปแล้วหนึ่งกล่องตอนนี้
ก็สนุกดีค่ะ
นี่
น้ำเค็มดีค่ะ
เฮ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
หัวเขาแหงไปหนึ่งค่ะ
ดำตรงไหนอ่ะตรงไหนมีปะการังอ่ะ
นั่นไงเชือก
เกาะน้ำเชื่อก็ได้
ตะกี้เราไปถ้ำมรกตเราได้พบ แหล่งเพาะพันธุ์
และปลา พยูน
แหล่งสืบพันธุ์ของปลาพยูนค่ะ
และ เราได้เก็บ เชื้อ DNA ของปลาพยูนเหล่านั้นมาแล้วเพื่อจะไปเพาะพันธุ์ต่อไป
คือนักไอนักวิชาการเขาบอกว่าปลาพยูนใน
ปลาพยูน
อันนี้มันเหลือน้อยแล้วใช่ไหมคือเราได้ทดสอบทฤษฎีนี้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่มันเยอะมาก
มันมีทั้งตัวที่อยู่ในน้ำแล้วก็ตัวที่เกยตื้นอยู่บนชายหาด
มันเยอะมากเนี่ยตะกี้ ฝูงใหญ่เลยด้วย
มีทั้งพยูนดำพยูนเผือกพยูนขาวพยูนสีชมพู
อ๋อแถวนี้เหรอ
พยูนปลดระวางก็มีตะกี้
คิดได้ไงวะ
ไอ้ย่า
ไม่ใช่แม่ไก่
เออไม่ใช่แม่ไก่แล้วหน่อย
ดิฟแล้วดิฟแล้วตอนนี้พี่กำลังดิฟแล้วนะครับ
ก็ว่ายกันไป
นี่เป็นบริเวณเกาะเชือกนะครับ เราจะมาดำน้ำให้อาหารปลา กันที่นี่ แล้วก็อุ๋ยสีจะให้ปลาตอดร่องฟันนะครับเนื่องจากไม่ได้แปรงฟันข้ามคืนแล้วครับ
สน็อกเกอร์อุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์
ไหนของใครแล้วอ่ะ
พี่เจี๊ยบหยิบของผมให้หน่อย
นี่เหรอ
สน็อกเกอร์ขนมปังนะครับชูชีพ
ไม่ของยายสีแล้ว
ของเอใช่ไหม
และชีวิต
ใช่ไหม
พร้อม
ไอ้อ๋องไม่ใช่